มันเป็นโปรโมชั่นหรือเปล่า
ไปแอบหมั้นกับผู้ชายอะไปไหนนะคะก็สะบัดแหวนให้สื่อมวลชนดูตลอดเลยเขาเมาส์กันโลก
ใช่ ไม่ ตอนนี้ก็เริ่มให้โอกาสกับคำว่าคนรักละกัน
เอาแม่เจ้า ตอนนี้ในไอจีหนูอะโลก
ค่ะ
ตายตายมีผู้ชายวัยดึกนะคะมาตามเม้นต์นะคะ
ทำไมถึงเมนรูปใบเตยเยอะคะ จะแบบจะจีบใบเตยเหรอ ทำไมถึงทำแบบนี้ ไม่ควรทำนะคะ เพราะว่าไม่อยากให้ใบเตยเนี่ยมีภาพลักษณ์ที่ไม่ดีเหมือนแต่ก่อน
หนูก็คะแนนตกไปนิดนึงตั้งแต่ตอนที่หนูไปพูดเรื่องเกี่ยวกับคุณต๊อปนั่นน่ะหนูยอมรับไหมคะว่าหนู drop ไปหน่อยหนึ่งไหม
ไม่ค่ะ คือเรื่องของเรื่องใบเตยขอเคลียร์เรื่องนี้ผ่านคนดังนั่งเคลียร์เลยนะคะ เพราะว่าไม่เคยได้พูดข้อเท็จจริงจากที่ไหนมาก่อน
ใบเตยอาร์สยามเป็นผู้หญิงเจ้าชู้
จริง มันแน่นอก
คนดังนั่งเคลียร์ที่ช่อง Star Max แซบทั้งช่อง กดง่ายจำง่ายหมายเลข 12